สวัสดีครับที่ผม TATKUNG ครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบสองหรือตอนที่สองร้อยสี่สิบสองเนี่ยนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นประเด็นตรงที่แบบว่าอ่าชินเรื่องเซียนแกก็แบบ เขาเรียกไงอ่าได้รับ เขาเรียกไง <laughs> สังเวยชีวิตของปู่อะไรของแกไปเนาะเพื่อที่จะ รับกันบททดสอบต่อไปอะไรใช่ไหมคือแบบ หล่อนไม่เต็มใจแต่ปู่แกเต็มใจแบบ อ่ะฆ่ากูเลย <laughs> กูพร้อมที่จะไปละเออ อะไรประมาณนี้แล้วก็มีประเด็นที่ว่าสำนักข้าวเทียนกับหอยาทะเลาะกันอีกแล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าอ่าปีปีตรงกลับไปหอสังฆราชใช่ไหมเพราะว่าเหมือนผู้ทำพิธีระดับสองกับถึงระดับที่เจ็ดทุกคนแม่งข่มไปหมดเลยหมดหมดเลยว่าแบบอยากให้ ท่านผู้ทำพิธีระดับที่หนึ่งมาเองไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า นั่นแหละโอเคแล้วปีปีตรงก็ยอมกลับไปไม่งั้นเดี๋ยวตัวเองจะเสียอำนาจตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันแล้วก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มที่คลิปกันดีกว่านะครับผม
ตอนที่สองร้อยสี่สิบสอง
โอเคมา โอ
อ๋อ้แพ้ภูเขาเท่าใจเย็นอย่าหุนหันพลันแล่น
ถังห้าวถึงตอนนี้ห้าวเทียนจะรวมทัพกับหอยาสำนักถัง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องในตอนนั้นจะปล่อยผ่านไปได้
อ่า โอ้ยมึงด่าเหมือนมึงด่าพ่อเจ้าสำนักนั่นเนี่ย
ผู้อาวุโสหยาง ในตอนนั้นสำนักเข้าเทียนทำผิดก่อนก็จริง แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องในตอนนั้นพวกข้าจะชดเชยให้แน่นอน
ชดเชยเหรอ <laughs> พูดซะน่าฟังเชียว
มันพูดเองมันพูดเหมือนง่ายเนาะ
น้องชายของข้าตายไป จะชดเชยยังไง
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ใจเย็น แทงเจ้าสำนักมือเนี่ย
ไม่นะ ท่านประมุข ท่านท่านท่าน ท่านประมุข
ความแค้นเกิดเพราะพ่อแม่ข้าหากมองว่าเรื่องนี้เป็นความผิด
อ่า เออทำไรข้าเถอะ
เช่นนั้นความผิด ข้าผู้เป็นลูกก็ขอรับแทนพ่อแม่
ว่าละเออว่าละว่าละ
ผู้อาวุโส หากท่านจะแค้น ก็แค้นข้า
ท่านประมุขเขาไม่ได้ตั้งใจ
แพะภูเขาเฒ่า ข้ารู้ว่าเรื่องของอูซวงทำให้เจ้าเจ็บปวดแต่เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้น
อ่า
ศัตรูแท้จริงของพวกเราคือจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อ่าอ่าต้องแยกแยะตรงนี้ด้วยใช่ปะ
ไม่ว่าเราลำบากกันแค่ไหนหลายปีมานี้ก็ยืนหยัดมาได้ตอนนี้เรื่องสำคัญคือการร่วมสู้ศัตรู
อ่าต้องต้องโฟกัสกับปัจจุบัน
เราจะบุมบามมาจากใจ ก่อเรื่องกับสำนักถังไม่ได้
เข้าใจอยู่ลุงลุงแกอารมณ์ร้อนอยู่ด้วยแหละเป็นคนอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ความจริง ข้าเข้าใจดี จักรวรรดิวิญญาณยุทธข่มเหงผู้อื่นเกินไป แต่สำนักข้าวเทียนกลับทอดทิ้งสำนักบริวารที่กำลังประสบภัยช่างน่าผิดหวังยิ่งนัก
อ่า เข้าใจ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  เข้าใจความรู้สึกอยู่ผมว่า
เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะเชื่อใจพวกเขาอีกได้ยังไงกัน
ข้าเข้าใจ หากหมดความเชื่อใจ ก็ยากจะเรียกคืนได้ นับจากนี้ สำนักเข้าเทียน เราจะใช้การกระทำพิสูจน์ความจริงใจ
โอ้
ข้าขอรับรองคำพูดของท่านลุง ความจริง ตอนนั้นห้าวเทียนไม่ได้ตั้งใจทิ้งสี่สำนัก ก่อนปิดประตูสำนักห้าวเทียนได้ส่งศิษย์จำนวนหนึ่งไปยังสี่สำนัก แต่ถูกสำนักวิญญาณยุทธลอบโจมตีจนแตกพ่าย
เหรอ อ๋อ
ในนั้น
อันนี้ไม่เคยรู้เนี่ยหรือเขาบอกแล้วผมจำไม่ได้วะ
มีบุตรชายของผู้อาวุโสเจ็ดอยู่ด้วย
อ๋อที่เขาว่าลูกเขาตายตรงนี้เหรอ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ผู้อาวุโสเจ็ดเสียใจกับเรื่องนี้มานาน จนกระทั่งเสี่ยวซานพาน้องเข้ากลับมา ปมในใจกว่ายี่สิบปีที่สุดก็คลี่คลาย
อ่า
ในแผนร้ายก่อสงครามทั่วดินแดนนี้เรารู้สูญเสียบ้านเมืองครอบครัวพวกพ้องไปมากมาย ตอนนี้ศัตรูอยู่เบื้องหน้า
อ่าจริงจานเราก็ตายด้วย
ข้าหวังว่าสำนักห้าวเทียนจะปล่อยวางทุกอย่างลงรวมใจสามัคคีมีเพียงวิธีนี้จึงปกป้องความสงบสุขของดินแดนได้
ท่านประมุข นับจากวันนี้ความแค้นของข้ากับสำนักห้าวเทียน เป็นอันยุติ
โอเค
ขอแค่สำนักถังยอมมาได้
มันก็ต้องเคลียร์ใจกันอย่างเงี้ยแหละ
ถึงเฮาเทียนต้องบุกน้ำลุยไฟจะไม่ปฏิเสธ
อืมอืม
เพื่อผู้อาวุโสหยางเพื่อผู้อาวุโสเจ็ดเพื่อไม่ให้ทุกคน ต้องสูญเสียอีก เพื่อสำนักถังเพื่อสำนักเฮ่าเทียน
อ่า โอเคถือว่าเคลียร์กันได้แล้วนะ
ความแค้นระหว่างเฮ่าเทียนและสี่สำนัก จะค่อยๆมาลายหายไป
อืม
เช่นนี้แล้ว
ถือว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกันโอเคใช่ไม่งั้นไปแล้วต้องห่วงข้างหลังมันจะตีกันเองหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยเนาะ
ข้าก็ไปได้อย่างสบายใจ
โอ้ชุดนี้อีกละ เท่นะ
อืม
อ๋อ เยอะแล้วด้วย
รักษาตัวด้วย พี่ซานรักษาตัวด้วย
ที่จริงก็แอบคิดนะถ้าเกิดไปช่วยกันฟาร์มมันจะได้ง่ายกว่าหรือเปล่าวะ
ที่ดินผืนนี้ถูกเพลิงสงครามล่วงล้ำผู้คนมากมายต้องหลับตลอดกาล วิญญาณที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภของผู้แข็งแกร่ง อาฆาตสังหารกันเอง ทำลายความดีงาม ที่ต่างฝ่ายต่างอยากปกป้อง ในด่านเจียหลิงคลาข้ามด้วยศัตรูแกร่ง จึงต้องเป็นเทพโดยเร็ว ถึงจะปกป้องทุกอย่างที่ข้ารักได้
อ่า ถ้าไม่เป็นก็คงจะเป็นเรื่องยากที่ต้องสู้กับไอ้พวกผู้ทำพิธีหรือปีปีตงหรือไอ้พวก ราชทิมมานามพรหมยุทธ์ฝั่งนู้นอะไรเงี้ยเนาะเออถึงเราจะเก่งแค่ไหนมันก็ต้องมี limit ใช่ป่ะแบบถ้าเป็นคนธรรมดา โอ้โห เดี๋ยวนี้เร็วขนาดนี้แล้วนะ
เสี่ยวอูวางใจเถอะพี่ซานไปครั้งนี้เป็นความลับ ไม่เกิดเรื่องแน่นอนเราก็เพิ่มวงแหวนของค้อนเฮาเทียนครบก็จะไปหาเราที่ริมทะเลแน่
ด้วยพลังของพี่ซานไม่มีปัญหานะ
ก่อนถึงเวลาที่จะออกทะเลข้าจะพยายามฝึกฝนเพิ่มพลังเหมือนกัน เส้นทางเป็นเทพอุปสรรคมากมายในเมื่อพี่เลือกจะเดินต่อเช่นนั้นข้าก็จะเผชิญหน้าร่วมกับเขา
โอ้โห
อย่าลืมสิ
จะประหลาดรวมเป็นหนึ่ง
คึกจังวะ
เฮ้ย เจ้าตัวประหลาดน้อยตอนนี้โตกันหมดแล้ว อาจารย์
ใช่อยู่
ก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ หวังว่าทุกคนจะอยู่รอดปลอดภัย
วางใจเถอะ พวกเขาจะปลอดภัย
รอให้สงครามจบลงเรากับฉินหมิงก็จะได้กลับบ้าน กลับสู่ไหลเคอร์ของเรา
ที่ตานั่นคือตาของอาจารย์แกใช่ปะ หืมโห ตัดมาตรงนี้ต่อใช่ปะ
ทิ้งข้าไปท่านปู่
โอ้โห แปดปีก็ป่ะหกหรือแปดวะ
เสียวเสีย อีกแค่การทดสอบเดียวก็จะได้เป็นเทพแล้ว ถึงต้องแบกรับความเจ็บปวดสักแค่ไหนเจ้าต้องทำให้สำเร็จ ข้ามอบหมายภารกิจอันยาวนานของเผ่าทูตสวรรค์
มัน
ให้กับเจ้าแล้วนะ
โอ้โห
เสียวเสีย ปู่วางภาระอันหนักอึ้งเช่นนี้ไว้บนบ่าของเจ้ามาตลอดอภัยให้ปู่ด้วย
อืม
ที่ไม่อาจเดินไปกับเจ้าได้แล้ว
หนักเกินไปนะบางทีอะ
นี่เหรอประตูแห่งการสืบทอด ที่ท่านปู่เปิดด้วยชีวิต
อ่า มา
อืม
จะเป็นยังไงกัน
หากยอมแพ้แค่นี้ การเสียสละของปู่เจ้าก็คงสูญเปล่าจริงๆหุบปากเดี๋ยวนี้
จริงมันก็ต้องไปต่อแล้วป่ะ
เจ้าคือ คือคนที่ฆ่าท่านปู่ หากการเกลียดข้าทำให้รู้สึกดีขึ้นก็ดีแล้ว <laughs> คิดว่าข้าจะพูดเช่นนี้เหรอ ข้าปรากฏตัวที่นี่ได้ แปลว่าเทพทูตสวรรค์ยอมรับการมีตัวตนของข้า
โอ
ข้าทำให้ฝันเจ้าเป็นจริง
้
ข้าก็คือเจ้าไงไม่
น่าสนใจตรงนี้
ไม่ใช่
ก็ต้องยอมรับป่ะ
ไม่มีทาง ต่อให้อยากเป็นเทพมาก ก็ไม่ควรสละญาติสนิทเป็นเครื่องสังเวย ความฝันอันต่ำช้าเช่นนี้ ไม่ควรมีอยู่ งั้นก็เดินออกประตูไปสิ ไปเป็นเทพที่ไร้ความต้องการไร้ความรู้สึกไปยืนบนจุดสูงสุดในดินแดน นี่เป็นความฝันของเจ้ากับปู่ไม่ใช่หรือไง ท่านปู่
ไม่รู้อะ ถ้ามันสละมาขนาดนี้ก็จำเป็นต้องไปต่ออะเนี่ยเขาก็ไปแล้วอะ
ตัดเจ็ดธรรมารมณ์หกตัณหา ถึงจะกลายเป็นเทพ
โอ้ สวยเนาะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนะเหมือนตอน ท้ายคลิปแล้วกันเขาเรียกว่าจะเป็นการแบบเปิดประตูเพื่อทดสอบบททดสอบของเทพอะเนาะของสำหรับชินเซียนใช่ปะ โอ้ซึ่งก็แบบ มันมันมีหลายคำที่ผมรู้สึกแบบ ว้าวมันน่าทึ่งหลายอย่างนะอย่างเช่นไอการที่แบบด้านมืดของหล่อนใช่ปะออกมาแล้วแบบว่าการที่ข้าปรากฏตัวที่นี่ได้แสดงว่าท่านเทพเขาก็แบบยอมรับว่าข้ามีตัวตนอยู่จริงคือแบบยอมรับว่ามึงมีความคิดอะไรเงี้ยอยู่อะอะ <laughs> จะแปลเป็นความหมายของผมก็คือประมาณเนี้ยนะ คือมึงจะพยายามให้ตัวเองบริสุทธิ์แค่ไหนแต่มันก็ต้องมีด้านมืดในจิตใจแล้วด้านมืดในจิตใจใจมันก็แบบสามารถโผล่ออกมาตรงนี้ได้ก็ ต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในความต้องการของหล่อนแล้วกันที่อยากให้เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ ใช่ปะถึงแม้ความต้องการหลักหล่อนแบบไม่อยากให้ปู่แกตายแต่อีกหนึ่งในความต้องการก็คือ ต่อให้ปู่ตายกูก็คงจะเป็นเทพให้ได้อะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นส่วนลึกๆในจิตใจเราที่แบบเราแบบ ไม่ได้พูดออกมาแต่มันอาจจะมีอยู่ตรงอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่มันก็น่าสนใจแล้วเนาะ แล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าสำนักเข้าเทียนกับสี่สำนักตรงเนี้ยมาคืนดีกันละ อ่ะเรียกว่าแบบจุดเริ่มต้นของแบบในการที่จะปองดองกันต่อแล้วกันเนาะมันไม่ได้แบบเป็นแบบ เฮ้ยเราคืนดีกันเถอะเอ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยมันหายไม่ใช่มันมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้วกันผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้มันดีขึ้นเนาะ โอเค แล้วก็เหมือนถังซานแกก็จะไปฟาร์มวงแหวนแกต่อให้คอนนะ ก็น่าจะ ยัดแต่หมื่นปีหมื่นปีไปใช่ป่ะเพราะว่าถังซานอย่างต่ำก็ใส่สามสี่หมื่นปีให้คอนได้นะก็คงจะยัดแต่วงดำวงดำเลยผมว่าอืม นั่นแหละเพราะว่าสัตว์แสนปีมันก็ล่าคนเดียวคงไม่ได้เนาะแล้วก็หาได้ยากด้วยแหละเออ โอเคครับซึ่งคลิปนี้คงมีประมาณนั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เป็นเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย